เอาละครับผมวันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกม <coughs> LINE Rangers อีกแล้ว ซึ่งก็นะฮะ LINE Rangers ไม่ได้ ลงมานานมาก <laughs> คือ เหตุที่คือไม่ได้มา อัดลงก็คือป่วยนะฮะรู้สึกว่า หวัดมันลงคอก็เลย ไม่ได้ลงนะฮะแล้วก็ตอนนั้นเป็นร้อนในรู้สึกเจ็บมากเลยแบบ มันไม่อยากจะพูดอะไรแต่ก็ถือว่า คือเกมเนี่ย เล่นตลอดนะฮะคือเล่นตลอดเลย เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาลงเหรียญกันนะครับผม รู้สึกว่าคลิปลงเหรียญของเราเนี่ยจะคนดูจะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว <laughs> คือมา โหลดนานจังมา นี่ฮะเดี๋ยว เกลที่จะลงอันนี้เป็นนี่ฮะนี่เลย <laughs> A นะฮะ B นี่เขาเล่นไปแล้ว หลายวันว่าจะชนะนะอันนี้คือ2 วัน 3 วันรู้ไหม ก็ดูนี้หน่อย <coughs> นักดำน้ำอ่างนะครับ รางวัลอะไรมาเนี่ย ไอ้กำไรนี้ก็ไม่รู้คืออะไรครับ ไข่มุกดำอันนี้เนี่ย สถานะอะไรไม่รู้ลองดูครับจะชนะไหมเนาะ <laughs> ว่าใช้ลาโอสักตัวเนี่ย <coughs> ถ้าได้ยินเสียงรถผ่านไปผ่านมานี่ขออภัยด้วยเนี่ยเพราะว่าอัดกลางวันปกติอัดกลางคืนเนี่ยเที่ยงทุ่มเที่ยงคืนนี่มานั่งอัดเนี่ย นี่ มันจะ8 โมงครับโอ้โหมาอัดแล้ว ไม่ต้องแปลกใจที่มันกระตุกเลยฮะกระตุกทุกแล้วเนี่ย ที่มันโหดนะวะ ถ้าตรงนี้คืนนี้มันจะกระตุกอยู่แล้วเออไม่ใช่ <laughs> พูดผิด ครั้งแรกคือแบบ ลงกิวเลยครั้งแรกมันจะกระตุกนะฮะพอสองสามไป ไม่กระตุก มันโหดจังวะ โอ้ โหดกว่าไอ้นั่นน่ะไอ้ตัวที่มันอยู่ในหอยอะถือหอกอะ ตัวในหอยไม่โหดขนาดนี้นะเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่โดนนี่เลย มันตีเร็วมากเลย เก้ไม่ลด <laughs> ไม่ลดเลยอ่ะ อุ้ย 4% เอง อะไรวะ โอ้โห โอ้โห ล้านเดียว เฮ้ย 4% นี่ล้านหนึ่งเลยเหรอ ไม่ไหวมั้งเงี้ย มันตียังไงมันแรงจังวะ นั่นตายไปแล้วโอ้ย โอ้ ใจเย็นดิ เย็นดิวะ เอ้ยรถครับรถโอ้โหนู่นโดนอะไรไม่รู้อะ น่าจะเป็นแกะหรือเปล่า โหดมากครับอะไรวะเนี่ยเฮ้ย โหดว่ะ เฮ้ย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  โอ้โหดครับ แม่งโหดกว่าไอ้ตัวที่มันอยู่ในหอยที่มันถือหอกสามง่ามอะอันนั้น เล่นยังผ่านนี่ไม่ แม่งยังโหด ไม่ลดเลย โอ้โห ตีธรรมดาแรงกว่าการหลบ skill อะ แรงกว่า skill มันเนี่ย มันโหดจังวะ เฮ้ยลดหน่อยสิเอ้ยนิดเดียว 10% จะถึงไหมวันเนี้ย 1.4 ล้าน เฮ้ย ปกติตีต้องได้3 ล้าน เออโดนยัดเก้ กูคิดไปแล้วว่าต้องโดน ลดเยอะด้วยลดเยอะด้วยยัดเก้ลดรัวๆเลยยัดเก้ คิดไว้ในใจว่าต้องโดนแน่นอนนะ เป็นอย่างนี้แหละ นานๆทีเป็นนะ โอกาสน้อยที่มันจะโดนนะส่วนใหญ่ผู้พิทักษ์จะหลบได้นะ 60% ครับหูยหูย คิดไปแล้วว่าต้องอัศกรรมมาปุ๊บต้องโดน นะคือคลิปนี้นี่ถ้าเสียงมัน พูดเบาหรือจะพูดยังไงเหมือนกันนะ <laughs> คือ เอาหน้าเนี่ยมาใกล้โทรศัพท์มากขึ้นตั้งเยอะนะฮะ แล้วก็พูดได้ปกติเหมือนเดิมแล้วเนี่ย น่าจะ ดังแล้วแหละ <laughs> ดังกว่านี้ไม่ไหวนะครับ ตายห่าพอดีครับผมเนี่ย เอ้ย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  เอ้ยโดน skill แกะแบบเค เฮ้ยอะไรอะ10 ล้าน เค หูย10 ล้านอะ โอ้โห ผมเคยตีได้11 ล้านนะครับตีตัวเลยวะ ลืมเลยฮะตอนนั้นตีได้11 ล้าน นี่ครับตีตัวนี้ไปนี่ฮะ วิทักษ์ไอตัวหน้าคนแดงๆเนี่ย ทีเดียวตายเลย <laughs> ติดอสุกะ 13,279,357 นะครับ ครั้งแรกที่ อนาจใจนะ <laughs> ก็ถ้าคลิปไม่ลงนานนี้ขออภัยนะฮะ ผู้ติดตามตอนนี้เรามี10 คนแล้วนะผมเฮ้ยขึ้นหลัก2แล้ว <laughs> รู้สึกดี นะฮะ ก็ คลิปนี้ เนาะแก้ขัดไปก่อนแล้วกันนะฮะส่วน PP จะตามไป ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะเสียงรถดังมากครับอากลางวันบ๊ายบายครับผม